เป็นสุดท้ายผู้กองโบ้บอกเฮ้ยทหารกลัวติดคุกไว้ภายแรงใจมาล่องน้ำทุกคนล่องน้ำกันนวัดติดไล่บี้ขึ้นมาล่องน้ำแดงประดูทองนี้ประดูทองนี้ เนาะ ท้าวสมบัติคำเพชรจินดาเป็นผู้จัดการ นิ่งแล้ว
ร่องน้ำแดงก็อีกหนึ่งทีมที่ให้การสนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอร์ปอเรชั่น ในส่วนของ เจ้าแม่ประดู่ทองครับ
ป๋าปีหน้าพงทัพช้างเอาคนนี้ได้ไหม
เฮ้ยเอาทีมนี้เอาทีมนี้
ไม่ใช่ เพราะว่าสวยว่ะออกอะไร
มันเป็นซะอย่างเงี้ย
ไอเรือจะออกเลย
เทียบทุนแล้วยังปัดยังเป๋ยังเซธรา ผู้กองโบ้บอกเฮ้ย ไม่ใช่เรือขี้เมานะเว้ย เรือทหารนะเว้ย
อย่างที่สทไพศาลเคยบอกว่านี่คือเรือของผู้กองคอนโก้
พี่โบของน้อง
น่ารักเป็นบางวันครับ
ๆใช่
ทำไมต้องเป็นบางวันอยู่ข้างหลังก็ระวังให้ดี
บางวันก็ไม่น่ารักแต่เมื่อคืนน่ารักมาก
ผู้กองอาจณรงค์พานวิไลบอกว่าแพ้ใครแพ้ได้
แต่ว่า
ห้ามแพ้สปป.ลาว
เป็นไง
เพราะเราจะยกทัพไปไวๆนี้
แต่มีแรงอัดฉีดแบบเงียบๆถ้าเจ้าแม่ประดู่ทองทำได้เที่ยวนี้
เป็นยังไง
เย็นนี้กับข้าวสองอย่างสุดพิเศษ
อ๋อ
หนึ่งผัดบวบสองผัดแตง
พิเศษตรงไหนวะเนี่ย
พิเศษมาใส่ไข่
อ๋อสใส่ไข่นี่คือพิเศษ
สองเมนูนี้ใส่ไข่ทั้งคู่
ก็ถือว่าพายไปพายมา ก็แข็งขึ้นครับ
เสียเบียร์ไม่เหลืองทองครับ เสียเบียร์ไม่เหลืองทองครับเรียนเชิญพบอาจารย์พิเชษฐ์เนสังครับบริเวณ เอกลักษณ์หลวงพระบางครับ
โอ้โห
หลังจากนั้นเสร็จสับเรียบร้อย มาต่อที่ จังหวัดหนองคายล่าสุดก็สามารถคว้าแชมป์กับตัวเรือลำนี้ในชื่อเจ้าแม่บัวลอยครับในนามนาวาศักดิ์สิทธิ์ มาเจอกับประดู่ทองครับหรือว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ ล่าสุดก็คว้าแชมป์ด้วยพระราชทานบริเวณหน้าวัดหัวดงครับบริเวณลำน้ำน่านเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา นั่นคือ อะไรนครหลวงเวียงจันทร์ขอประทานอภัย
ร่องน้ำแดงนั้นใครอยากจะมีสามีในเครื่องแบบ ต้องเชียร์ร่องน้ำแดงฝั่งตะวันออก ใครอยากจะมีสามีต่างประเทศ ต้องเชียร์ฝั่งน้ำเงิน
ถ้าใครอยากมีเป็นสามีเป็นโฆษก
ก็มาดูแถวนี้นะ เดี๋ยวเจอ
พ่อ
ครับ
ประดู่ทองโดนไปแล้วหนึ่งเบ้า
โอ้โห เที่ยวนั้นข้อยังไม่แตก
เต็มข้อไปแล้วหนึ่ง
ยังไม่แตก
เที่ยวแรกด้วย
เรือนี้
พายนะครับกำนันสวนเดินไม่เต็มลำไปหมดแล้ว
กับประธานชมรมเรือยาวจังหวัดพิษณุโลกจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 17-18 กันยายนนี้นะครับ ไปเที่ยวกันครับบ้านอาจารย์ขวัญทองสองสิริอาจารย์โจ้
พวกคนไปยัง ร้าน VP หรือว่า9ล้านโฆษณาครับสปอร์ตเซ็นเตอร์ที่ทำเสื้อให้ทีมผู้บรรยายครับ ทั้งหมด ครบองค์ประชุม
กราบขอบพระคุณและก็พรุ่งนี้จะมาให้อีกหนึ่งชุดท่านสทวิชาญทิกโท นะครับก็จะมามอบให้ต้องขออนุญาตในกราบขอบคุณล่วงหน้า แต่วันนี้กราบขอบคุณสปอร์ตเซ็นเตอร์
ออกมาแล้ว
ยาวแล้วก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวดูตอนบ่ายต่างคนต่างใส่กันมาเอาไว้หลังจากก่อนบ่ายไม่คลายเครียดเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือผู้กองอาจนรงค์ผ่านวิไลขุนถีมาอยู่ร่องน้ำแดงประดูทองเป็นเรือที่ไม่ธรรมดาเป็นเรือเรียกคนชมเป็นเรือเรียกคนชมก็ปิดวิกปิดวิกแล้วก็คนเยอะแน่นอนเจอร่องน้ำเรือใครไม่เจอนาวาศักดิ์สิทธิ์จากสปปลาวอยู่ร่องน้ำเงินพายบนพายเบียดกันมาเรือไทยแลนด์อยู่ร่องน้ำแดงฝั่งโน้นไทยแลนด์ลาวไทยแลนด์ลาวไทยแลนด์ลาวแซงได้หรือไม่
เอาละครับดูซิว่าหนึ่งเรือจากสปปลาวตัวเรือก็นำมาลากมาข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามน้ำอย่างเดียวไม่มีข้ามทะเลขอประทานภัยเดี๋ยวจะหาว่าก็ส่งขี้โมครับติดตามสายตาเธอนิดดอกประดูรู้เจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือผู้กองของโก้พีโวของน้องๆลักษณะนี้เราพอสู้แล้วเว้ยพอสู้แล้วอย่างนี้ไม่รู้เป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครในเมื่อประดูทองลูกทหารเรือลูกดอกประดูทหารเรือไม่กลัวแล้วครับดูซิว่านาวาศักดิ์สิทธิ์กดไปพายต่างคนต่างอาต่างคนต่างฟันซัดกันอยู่กลางลำน้ำน่านนาวัดท่าหลวงว่าลำหลวงดูซิว่าคู่นี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
จ้า เฮลโลสารพาบอกว่าก่อนเที่ยงโมทหารเรืออาหารสู้บอกว่าสปปลาวนครหลวงเวียงจันทร์บอกว่าไล่เปิดไฟนาวาศักดิ์สิทธิ์ตีแรงแซงนมาตีแรงแซงนมาไล่กอดคอไล่กอดคอในน้ำเจ้าแม่เรือทองไล่เปิดไฟไม่ไล่เปิดไฟจะตามทันหรือ
100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายผู้กองโก้บอกเฮ้ยทหารกลัวติดคุกไว้ภายแรงใจมาล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินนวัดติดไล่บี้ขึ้นมาล่องน้ำแดงประดูทองนี้ประดูทองนี้ล่องน้ำแดงประดูทองนี้ล่องน้ำเงินนาวาติดจี้นาวาติดจี้ประดูนี้นาวาบี้ประดูนี้นาวาบี้เพื่อน เข้าเส้นชัย
เฉียดเกือบแล้ว เราดูการตัดสินครับ
รอผลรอผล มีลุ้นมีลุ้นขอบคุณด้วยกองเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือที่อยู่ร่องน้ำ น้ำเงินครับนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะ นาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นิดนิดหน่อยหน่อย เที่ยวนี้เที่ยวที่46